เออพอเราบ่ได้คือลิงดอก
ไม่อย่างนั้น
เป็นจะไดครับสบายดีบ่ ไปหัวก็ฟื้นตัวข่อยก็ได้ไข่มาแปดมือ
โอ้
ว่าได้บ่
เมื่อเมื่อคืนนี่เลยที่พัทยาเองก่อน
สายสาม
ลานป่าเกลือพัทยาสายสาม
เรียนที่ใส่เรียนที่ใส่ด้าน
เออ
เอ่อ
ลานป่าเกลือพัทยา
ทีมงานสาวน้อยนี่เรียนอยู่บางปู กับตลาดสามห่วง
แน่น อืม
เอฟ ซี แฟนคลับเป็นกำลังใจกันหลาย
ข่อยไม่เห็นข่อยไม่เห็นไอ้ข่อย
ครับ
ปีนี้ลุยๆขึ้นนะ
เอาคนโสดเด้
เนี่ย
เฮ้ยแหละ
อีเลีย สาบาน
สบาย
สาบานบ่
โสดตลอดกาลตัวเพิ่น
เออ
ธรรมดา
พี่น้องโอ้ยคุณอะกล้องหลายหลายสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับเนาะเออมือนี้เป็นมือพิเศษด้วย
สวัสดีครับ เป็นมือพิเศษ
เป็นวันพิเศษเป็นวันที่บอสโจนะครับนำทั้งสองวงมาให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันวันนี้นะครับเมื่อใดพี่น้องอยู่ด้านนอกรีบเร่งเร็วไวเลยวันนี้เป็นวันหยุดด้วย
แม่
ค่าบ้านประตู
แล้ว ฮะ
ค่าบ้านประตูจักบาท
ค่าผ่านประตู
สองวง
เสียเงินหลังยางของมาเลย
เอาหูอยู่
ผู้ละจักบาท
ก็เสียเงินละเพิ่นก็เสียเงินละเพิ่นจะเข้ามาเนี่ย
ก็หู้ยนลาว่าเสียเงินผู้ละจักบาท
เออ ทุกบาททุกสตางค์ของพี่น้องนะครับเป็นการสนับสนุน
ไม่เอาไปไหนเลย ลงกระเป๋าอย่างเดียว
โอ้
ว่าเลย
เบาดีดีดอกอีพ่อไป สุขภาพแข็งแรงนะพ่อเด้อ
เมื่อวางท่านละ
มาว่าในวันพ่อแห่งชาติเออ
สาธุ ว่านมัน
ขอให้พ่ออยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแต่ว่ามื้อนี้ไปหาหมอมาแล้ว
เออบอด
เออ
บอดเพิ่นก็ไปขอคุณตัวเมื่อวานนี่
ฮะ
ไปสองพันคนนี้
ขอผู้ใดล่ะ
ไปใส่ขันขอบุญขอคุณน้ำพ่อนี่ละแต่ว่ามื้อนี้ไปเบิดเก้าร้อยแล้ว
บ่ เออ
อัน
แต่ว่า
พ่อมา
ก็ได้คืนแล้วละสองร้อย
เว้าอันสองพัน
โอ้ยมึงก็เยอะเอิ้นกูพ่อหลายก็ให้เกียรติกูแหน่เห็นว่าก็ได้
เขาก็ว่าใส่ชุดใส่หยังล่ะเป็นเอิ้นพ่อกันเหรอเนาะ
เอาเป็นยังเลยเนี่ย
ใส่ชุดมาได้แม่ก็เกรงใจเอิ้นเนาะ
อันเพิ่นใส่จังไหนกับใครก็เจ้าเอาถุงขยะมาสวมอยู่ดอกลูก
อุ้ยดูถูกไรเถอะ
นี่เนี่ยถุงขยะบ่แม่นบ่นี่
ปาโต้ชุดไปซื้อมาจะฟิวเจอร์
โอ้ยผู้ใดเดียวมากกับเจ้าก็ว่าถุงขยะเนี่ย
โอ้ยเขาเห็นคอยหมดแล้ว
ไม่ยัง
กูเห็นอีปอบนี่กูอยากกินได้บักขามขวทันทีเลยว่ะ
คือว่าแต่
พี่น้องคะ
ไม่ยัง ไม่ยังหมด
ต้องทำนี่กับคุ้มแล้วไปถ้ากันเมียบ้านนอนซะ
หมดตูยูอยู่หันไปนั่งเอออีนั่งหน่อย
วันนี้อันแม่งกิเลสนั่น
เออทีนี้มันนี่
เจ้าของอะไร
เดี๋ยวหาไผอีก
โอ้ตายตาย
อีตาแม่
ตะกี้เพิ่นบ่กล้าแต่งได้อันชุดผู้หญิงนี่เพิ่นอยากอายแห้ง
อยากอ่ะ
เอาไปเอามาว่าส่งเขาทาไว้ติบดีไว้ว่าซั่น
เออ
ใส่อย่างเดียวเลย
ตกแต่หาหมอเลย
โอ้ยคิวหรือคันแท้หน้าล่ะ
ยิง
ฮะ
ยิง
วิ่งบ่
บ่แม่นปีงละ
ยัง
ป้าตัวมันดอกแค่เอา
เอาก็คือไม่อยากลงไปนั่งเบิ้งเขาเจ้าเด่น
มวนบ่มวนเด้
เดือนนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีน้องพี่น้องเนาะอีกบ่โดนกับสิปีใหม่แล้วนะครับเออ
แมน วันนี้วันที่หกเหลืออีก สี่มือ
เออ
ครับ สิบสี่สิบห้ามือเข้าสู่พศใหม่
มีสิบสี่หมื่นแล้วนี่ สิบสี่หมื่นมาได้เลย
เออ โอ
จะ
้
ไม่อยากขามปีแล้วแต่แล้วนี่
มาเว้ากันจะไหนก็เข้าใจ
เสื้อรถนะ
อีพ่อมานี่มานั่งเป็นหมู่ข่อยได้ไหม คิดฮอดพี่น้อง
เป็นหมู่กันหรอวะ
มาแต่ใส่ได้ครับหรือโคราชมีไหมครับโคราชคนโคราชบ้านฉันมีไหม โคราชอยู่ทางไหน
โอ้โคราชอยู่ทางนี้
แกอยู่กันไหน อำเภอคงเนาะเมืองคงเนาะเป็นอำเภอที่เขียนง่ายกว่าเพื่อน สองตัวพ่อเลยไหมอำเภอคงมาดิไหม
ยังก็
คองอคงจบเลย
พ่อห้องคง
เออ
เรียกว่าไง
ฉันอยู่เสริงสาง
โอ้
อืมนั่นเลย
อำเภอนี้
อันนั้นมาจากไหนนาง สีคิ้ว สีคิ้วนี่เป็นเมืองหน้าด่าน มันบ่แม่นสีแล้วนั่น
สีแล้วเลย
เอาคิ้วเจ้าไปใส่บ่
อ่ะ
มันลน
คิ้วไปใส่เบิด
มันลนเหมือนหลัง
ที่รีกินเบิร์ด
เอ้ยเอา
ก็ถามเนี่ย
ฮะ
มันบ่ยังยังเลยเด้
พ่อแหลมเป็นคนทางไหนปกติ
เป็นคนวัดสุวรรณแล้ว
อืมเข้าใจอยู่โอ้ยว่าสิมันจะคุยกันได้โดนบ่เนาะเดี๋ยวเนาะ
โมเมนพอแหลมเดิมที่เล่านั่นเป็นคนลพบุรี
มานี่ไอ้มานี่มานี่มานี่
ไปว่ากล้าอยู่ไกลเล่า
หาประกอบ
มาหาพี่หาน้องอยู่ใกล้ๆนี่
แล้วก่อนไปฟอดที่ตั้งหนาหลายต่อใจ
นะ
อัน
มันรู้ลง
ว่าอันเบ้านั่นไว้ไว้เดี๋ยวว่า
อะไร
อ่าเฮียดี อ่าเฮียดีไอ้
โอ้ยตั้งแต่เกินกับพิษหรอก
ฮะ
มันบ่เข้าว่าหรอก
เอาสิ ในช่วงนี้ฝากพี่ฝากน้องเป็นเสียงเพลงครับในบรรยากาศอ่าอาจารย์เตามาแล้วอ่าฝากเป็นเสียงเพลงเอา
เด้
จากร้องคือหยังแต่ว่าดนตรีไป กินน้ำปัสสาวะ
เพื่อนพร้อมแล้วเพื่อนพร้อมแล้ว
เอาก็ธรรมดา
อ่า
เขามายืนใกล้ๆเขาเจ้านี่คนบ่อายเขาได้แต่ว่าเขาน่ะอายคนได้เลย
อายนะมึงว่าน้ำเนาะ
ไอ้
อาย
อายอย่างเพิ่น
คันว่าเสียเงินบ่ให้มันได้เพิ่นเนี่ย
คน
เอาเขามาฝากผลงานกับพี่กับน้อง
คนหน้าตาน่ารักอายวะนี่แม่
แล้วไปนั่งเฮ็ดบ่อย
อายจะได้ ดังใกล้จมูกคือกันเนาะ
เอาแล้ว เอาเอาแล้วแล้วแต่อาจารย์เพิ่นสิขึ้นให้
อ่า
อาจารย์ครับ
เฮ้ยมันมีอยู่ที่เพลงนี่แล้วแต่อาจารย์เพิ่นจะขึ้นให้
เอาเขาหัวจะแจงว่า
ตามสะดวกเพิ่นเนี่ย
เอาตามสะดวก
หลายเติบ
ว่าเจ้าพี่เก่งแต่ห้าเพิ่นเล่นเพลงมัน
ว่า ว่าเขามา อันลาไม่ได้ฟังเพลงผมหนีหลายมือแล้วนะ
ญาติคนห่างก็เบิ่งอยู่หรอก
เรียกมาหลาเถอะ
ร่างผมหนีให้ลาฟังเนี่ย
นี่หยังวะ
ผมหนี
ไม่ยังผมอี
เพลงผมหนีนะ
มันโอ้
จริงยงนะ
โอ้ติ มันสิไหววะล่ะ
ไว้เหรอเนาะ
เออ
โอ้
กินแล้ว
บ่อ้วนก็อยู่บ่ได้เนาะ
พ่อเรามากินน้ำน้ำที่ปอบมึงเลย
จังว่า
อ่ะอาจารย์ท่าน
กินน้ำล่ะ
โอเคแล้วก็มาเลย
มันติดคอตายแน่เนาะ
เดี๋ยวรอบรรยากาศ
ครับคนเพิ่นก็บ่ทันได้กินข้าวมันบ่คือว่าเพิ่นสิอยากเนาะ
ลูกเลี้ยงอะไรเราขาดจะน้ำได้แม่บัดนี้ห้ามันติดคอข่อยจังไหน
เออเอาหามาให้มันแน่มีเนาะ
ไปงานไม่เขาเลย
สำหรับพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกนะครับเรียบเร่งเร็วไวครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ภายในจับจองมองหาที่นั่งให้มอต่อสายตากันครับพี่น้องครับ
เออ
เออวันนี้สองวงประชันครับ
อยู่ข้างหน้า
สาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสองนะฮะ
อยู่หน้าเวที
เป็นเจตนาของผู้บริหารอย่างบอสโจนะครับอยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม แบบคุ้มค่าราคาเงินของพี่น้องที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาในวันนี้นะครับ
ที่แคทวอล์ก
อยากให้พี่น้องเห็นผลงานกับทั้งสองวงระหว่างวงหนึ่งกับวงสองความสนุกสนาน
ครับ
สร้างสรรค์ให้กับพี่กับน้องบ้านเจ้าคือเสียงไงแต่ว่าหัน
ยังก่อน
เจ้าคือเสียงไงแต่
เอากับมันใหญ่มาแต่ไหนล่ะเนี่ย
โอ้สามเพิ่นเพิ่นมาคนเสียงไงนี่เป็นอย่างเรา
เออ
เฮ้ยแหลม
อ่ะ
เพิ่นมาคนเสียงไงนี่เป็นอย่าง
แต่เป็นผู้เป็นผู้ยิ่งนี่เบิดแม่มันเท่านั้น
โอ้ เอาล่อรหัสเพิ่นว่าเพิ่นสิขึ้นมาจังได๋ซั่นเด้
ก็เว่าให้พี่ให้น้องบ่เหงา
แม่น
เว่าไปกันไป
คุยไป
คุยกันไปซ้ำนั่งคุยกันนี่แหละพี่น้อง
เอาพี่น้องอยู่ข้างรอบนอกครับเดินทางมาถึงแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินได้
เจ้าลืมบ้านนาหรือแม่ชะบากลางไกล อาจารย์ คอยกันลืมบอกเราเนาะ
ได้บ่
ว่าไปไอ้เจ๊ คอยลองเที่ยวก้อนคอยเบิ้งเนื้อเนาะ
ความนั้นเพิ่นว่าเพลงไหนก็ขึ้นมาโหลด
ฮะ อะไร
จากบ้านนาด้วยแรงรัก จะลองเลยครับ
โอ้ยจะฟังกี่อย่างหรอกเว้ยเดี๋ยว
เขาจะลองได้คอยให้ลูกศิษย์ไปกินเหลือ ไปกินเหลือใหม่นึง
เก็บไปแม่มันกินรถ ผู้ใดที่มาหากินของ
ไปครับแม่
มีมันใส่สูตรนี่แหละหรอกขมอน
ฮะ
เป็นตะเบิงแน่สูตรนี่ล่ะ สูตร
เนี่ย
ลงขยะ รับฟังจากคำมอดพรขุนเดช
พูดเด้พูดเด้พูดสิ เพื่อนมานี่เพื่อน โอ้เนี่ย เอาเอาสมศรีอาจารย์สมศรี ฮะ
หงหีหงหี
สมศรีอีกว่าเพื่อน
เป็นหงหีหรอ
หาจะ จุดจ่อจ่อมอมอกูก็นั่นหมด
อีจอยบ้านข่อยมันไปจังซี่ล่ะ
นี่แหละ
มันเป็นคนดังแมบ
มันเป็นคนทำแบบ
มันเป็นคนดังแมบสมศรีมันสิวางจังซี่ล่ะ
มามาไม่หงหี
สีจ้าสีจ้า
เอาสมมติไปนี่เป็นอีสีกันแล้ว
นี่นี่บอกอีสีแหละ
เออ
โอ้ยมันเป็นตะสมมันดอก อ้าวอาจารย์
สมศรี
ลาไปนั่งกินลูกชิ้นฟังเพลงมันมวนๆบ้างน่ะ
นี่ นี่เสื้อขอโทษจากใจเรียนในวัตถุเพลง
บอแล้ว เสื้อสมปูรูดแต่ว่า
แล้วแล้วเป่าถือด้วย
ปาด
ข่าวคราวเงียบหายไปสองสามปี นึกว่าไปได้ดีโอสีน้องมาขายตัวที่มาตามหาจนทั่วมาพบสภาพทูนหัวขายตัวมัวชาย ในบ้านโอเป็นเพียงนี้เชียวหรือแฟนเก่า สี ไม่น่ามัวเมากลิ่นข้าวน้ำตามกามา อาจไม่ถึงบาสีจะกล้า ติดเบอร์เขียนคิ้วเขียนตา ในตู้กระจกที่แน่ ดีดีสิจ้า ชายที่เจ้าตามมา หรือแมงดาชุดมา กันแน่ มาขายตัวที่ในห้องแอร์หรือสีเต็มใจกันแน่ ดูเปลี่ยนแปลงเป็นคนละคนเธอสีนี้ไปด้วยกัน แล้วไปสร้างสวรรค์ อยู่บ้านของนายหน้ามนแดง ส่องสีแสงพังหน้าเหี่ยวย่นจะพาไปรดน้ำมนต์ข้าวเป็นดาวบ้านนา
กลับบ้านเราดีกว่า สี กลับมาไป
เนี่ย
ไปล้างขาก่อน
กับพี่ดีๆสิจ้า ชายที่เจ้าตามมาหรือไม่น่าชุดมา กันแน่ ที่หลอกลวง มาขายตัวที่ในห้องแอร์หรือสีเต็มใจกันแน่ กลับมาเธอสี ไปด้วยกัน แล้วไปสร้างสวรรค์อยู่บ้านของนาหน้ามน ไฟแดงส่องสีแสงเผาหน้าเหี่ยวย่นจะพาไปรดน้ำมนต์ล้างขาวเป็นดาวบ้านนา